พวกเราอยากพ้นจากทุกข์ พวกเราจะต้องรู้จักทุกข์ในพุทธศาสนาก่อน ทุกข์ในพุทธศาสนามีชื่อว่าทุกขสัจ คือหนึ่งในอริยสัจสี่นั่นเอง เราต้องรู้จักทุกข์ก่อน ทุกข์ก็คือสภาวะปรุงแต่งไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในที่มันทนอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้ นั่นคือทุกขสัจทั้งสิ้น หมายถึงร่างกายเนี่ย มันทนอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้ ความคิดของเรา มันคิดด้านกุศล คิดด้านอกุศล มันก็ทนอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้ อารมณ์เราเหมือนกัน มันจะมีอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ มันก็ทนอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้ สิ่งเหล่านี้คือการปรุงแต่งทั้งสิ้น เมื่อเราเข้าใจทุกข์แล้วให้รู้ทุกข์ซะ พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ทุกข์ เมื่อจิตได้ตื่นรู้เห็นสภาวะปรุงแต่ง จิตก็จะเกิดปัญญาไม่โง่ไหลไปกับทุกข์